ถึงเวลากินเมนูปลาของเราสองบานาน่าก็เลยจะต้องออกมาแวะดูปลาในตลาดสดที่มีขายอยู่แค่แผงเดียวอีกแล้ว ซึ่งปลาของประเทศตุรกีก็จะมีตามนี้ ก็ไม่ได้หลากหลายมาก
สวัสดีครับพี่สาว วันนี้รับปลาอะไรดีครับ
พี่กะว่าจะมาซื้อปลาสัก2ตัว เอาไปกินกับสามีคนละตัวนะคะ ปกติพี่จะซื้อปลาชนิดเดียวกันตลอด แต่วันนี้พี่จะแยกซื้อก็แล้วกัน เพราะว่าสามีของพี่เขากินได้แค่ปลาที่มีลักษณะเหมือนตัวเขาเองเท่านั้น ก็คือยาวแล้วก็ผอม ส่วนพี่น่ะก็จะกินปลาตัวอ้วนใหญ่ไซส์เหมือนตัวเองก็แล้วกัน
อย่าพูดแบบนั้นสิครับพี่สาว สำหรับประเทศของเราแล้ว หุ่นของพี่น่ะปกติแล้วก็ได้มาตรฐานมากนะครับ แล้วพี่ก็เป็นคนสวยมากด้วย
เอ้ยว่าแล้วมาซื้อปลาร้านเนี้ยจะไม่ผิดหวัง คุ้มค่ากับเงิน 390 ลีลาหรือว่า 390 บาทที่เสียไปจริงๆ ถึงจะแพงแค่ไหนพี่ก็เต็มใจซื้อ ไปแล้วนะจ๊ะน้องๆพ่อค้าขายปลา เดี๋ยวพี่มาอุดหนุนใหม่ฮะใจฟูจัง พอกลับมาถึงบ้านบานาน่าก็รีบเอาปลาที่ซื้อมามาล้างทำความสะอาดให้ดีๆดีๆเลยพ่อค้าเขาก็ขอดเกล็ดเอาไส้ปลาออกให้ตั้งแต่ที่ร้านแล้วนะ ดูออกใช่ไหมคะว่าใครกินตัวไหนบ้าง ต่อไปก็จะเอาตะไคร้มาทุบๆๆเพื่อเอาไว้ยัดใส่ในท้องปลาค่ะ แล้วก็เอาเกลือมาโรยโรยโรยใส่ให้ทั่วๆตัวปลาแบบนี้ก็พอแล้ว เอาตะไคร้ยัดใส่เข้าไปในท้องปลาได้ แล้วก็เอาไปพักไว้ก่อนรออบ ส่วนน้องปลาของอารีก็จะเอามาหั่นครึ่งตัว แล้วก็ปรุงรสด้วยการโรยเกลือใส่เหมือนกัน แล้วก็พักเอาไว้รอทอด น้องปลาของกล้วยก็ดัน ตัวยาวเกินถาดอบ หั่นสักหน่อยนะ จะได้อยู่ในถาดอบได้หมดทั้งตัวแบบนี้ เอากระดาษฟอยล์มาคลุมปิดด้านบนของถาดอบให้เรียบร้อยกล้วยคิดว่าจะเอาไปอบดีกว่าเอาไปนึ่งค่ะ เพราะว่าที่นึ่งของกล้วยน่ะมันไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวค่อยกลับไปซื้อที่ไทยดีกว่า วันนี้ก็อยากจะกินเมี่ยงปลา ผักที่ใช้กินแกล้มก็จะมีผักชีใบมิ้นท์แล้วก็ใบผักกาดขาว จะกินเมี่ยงทั้งทีก็ต้องมีขนมจีนด้วยสิ เอาขนมจีนเส้นเล็กมาลวกด้วย ลวกเสร็จก็ล้างด้วยน้ำเย็นแล้วก็พักเอาไว้ก่อน แน่นอนว่าจะกินเมี่ยงก็ต้องมีน้ำจิ้มรสเด็ดด้วย นี่ก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดอเนกประสงค์ที่กล้วยทำเอาไว้ ส่วนเนี้ยก็คือถั่วตัดของตุรกีซองน้อยๆกล้วยก็เลยจะใส่2ซองหักลงไปในครกแล้วก็ตำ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 ไม่ต้องละเอียดมากนะ เอาแค่นี้ก็พอแล้ว เทน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ลงไปตามที่ใจเราต้องการ แค่เนี้ยก็เสร็จเรียบร้อย เทใส่ถ้วยได้ ขอบอกเลยว่าแซ่บสุดถึงใจ แต่ยังไงก็ไม่เท่าบานาน่า <laughs> ส่วนอาหารของอาริฟก็จะมีซุปสำเร็จรูปที่แม่ย่าทำให้ ก็แค่เอาผงซุปมาละลายกับน้ำแล้วก็ต้มจนสุก แค่เนี้ยก็เรียบร้อย ง่ายมากบานาน่าชอบทำอะไรที่มันง่ายๆค่ะ ถึงเวลาทอดปลาให้อาริฟแล้ว เอาแป้งสาลีมาโรยใส่ให้ทั่วๆตัวปลาทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแบบนี้ จากนั้นก็นำลงไปทอดในน้ำมันได้ เวลากล้วยทอดปลาน่ะ จะมีคนคอมเมนต์ตลอดว่าให้ตัดครึ่งตัวของน้องแล้วก็ค่อยทอด เพราะว่ากระทะของกล้วยน่ะมันเล็กอ่ะวันนี้ลองทำดูก็ได้ โอ้ยชิบหาย ทิ้งน้องไว้นานเกิน เกือบทำน้องไหม้แล้วไหมล่ะเนี่ย โอเค ทอดเสร็จเรียบร้อยก็เอามาต่อกันได้ เป็นยังไงบ้างคะสภาพน้องสวยขึ้นบ้างไหม ส่วนปลาอบของกล้วยก็อบเสร็จพอดี เอาฟอยล์ออกแล้วก็ได้อยู่นะ และนี่ก็คืออาหารของพวกเราสองคนค่ะ ของกล้วยก็จะเป็นเมี่ยงปลาอบกับน้ำจิ้มสุดแซ่บแล้วก็ผักสดๆ ส่วนของอาริฟก็จะมีซุปแล้วก็ปลาทอดที่เขาชอบกิน ไปค่ะทุกคนไปกินอาหารเย็นกับพวกเราสองคนกัน
สวัสดีครับ
โอเคครับโจเซฟ
Joseph. I'm Joseph.
<laughs> ลืมเรียกโจเซฟ อารีฟ <laughs> กินซุปก่อนนะครับ แล้วค่อยกินปลา เนี่ยแหละค่ะ ต้องกินซุปก่อน แต่ว่าของกล้วยกินปลาเลยนะคะ กล้วยกินเมี่ยง พี่กล้วยกินเมี่ยงนะอาริฟ
อืม
เซเมี่ยง
เมียว
เมี่ยง
เมียว
เมี่ยงปลา
เมียงปลา
ใช่
อืม
เมี่ยงปลาใช่เมี่ยงปลาไหมวะ
ปลา
อร่อยไหม
อร่อย
ซุปของคุณแม่ ซุปของคุณแม่นะเนี่ย
Yes ใช่ครับ
โอเค กินปลาต่อเลยครับอารีฟปลาน่ากินไหม <laughs> เอามันก็ทอดทีละครึ่งตัวไง ทอดครึ่งตัวไงอย่าลืมอย่าลืมน่ะเบเบ้
I afraid.
เพราะว่ากระทะเรามันมีน้อยกระทะทวามัน slim small น่ะ ทวา small อะเบเบ้
You cooking strong, I feel.
กล้วยลืมมันก็เลยไหม กล้วยลืม ทำไมต้องกลัวปลาด้วย
Because I cannot swimming.
เฮ้ย แต่อาริฟชอบปลาอันนี้ใช่ไหมเนี่ย ชอบไหมปลาเนี่ย
ชอบชอบ Good.
อืม Hamsi or this?
Hamsi because of you know.
ไม่มีก้างฮัมซีไม่มีก้าง ดู แบบเห็นอาริฟกินปลาแล้วแบบ กินไม่อร่อยทุกคนคือแบบเขาไม่อยากกินอ่ะ คือแบบเหมือนบังคับเขากินอ่ะ แต่เขากินเนื้อสัตว์ได้นะ แต่เขาก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อย่างเนื้อวัวอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ชอบทุกสัดส่วนนะ
After patlıcan.
เขาชอบกินแบบ
Musakka.
เขาชอบกินแบบ เนื้อสับ เนื้อสับ ไม่ชอบกินเนื้อต่อน อย่างสเต็กอย่างเงี้ยก็คือกินได้แต่ไม่ชอบ คือเขาชอบกินเนื้อบดแบบเหมือนอะไรนะคบเต้ที่ว่าเนื้อบดผสมเครื่องเทศนะแล้วก็เอาเนื้อบดไปแกงโน่นนี่อะไรเงี้ยโอเคนั้นเขากิน แต่คือก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้น ยิ่งปลานี่คือกับเลือกกินเลย ปลานี่ไม่ได้กินปลาได้ทุกตัวนะ ทุกสายพันธุ์นะ ปลาฮัมซีก็คือ number one กับอีปลาตัวเนี้ย กินได้นิดหน่อย นี่เชื่อดิกินไม่หมด เดี๋ยวก็เอามาให้กล้วยกิน กินแต่ขนมปังเนี่ย กับอันเนี้ยกินขนมปังเยอะกว่า กินเนื้อนี่ปะ เห็นปะพูดไปก็เหมือนบ่น บ่นพัว คือแบบ เขาไม่ค่อยกินแบบ เขากินอาหารไม่ค่อยเยอะนะ เออจะว่าง่ายก็ว่าง่ายแหละเพราะเขากินแกงถั่วใช่ไหมเขาชอบกินแกงถั่วใช่ไหม แต่ว่าบางทีมันก็ขัดใจเราไง คนอะไรวะ ไม่ชอบกินเนื้อ งงมาก มาค่ะทุกคนมากินเมี่ยงปลาอบกับกล้วยนะคะ มาเลยนะคะอุ้ยรอมานานละเบื่ออาริฟกิน มาดูกล้วยกินดีกว่า แซ่บกว่ากันตั้งเยอะ มา ผักกาดขาว วันนี้ก็ขอคำจุกๆโตๆแหละ แล้วก็ใส่ขนมจีนนะคะ ลงไป ขอคำจุกๆเลย โตเลย จุกๆเลยวันนี้นะ ขอสักหน่อยเลย วันนี้ไม่ได้กินแบบนี้นานละ ขอคำจุกๆนะ เอาเข้า นี่คือผักชีนะ ชีลงไป แล้วก็ ใบมิ้นท์หรือว่าใบสะระแหน่นะคะ ใบมิ้นท์ภาษาตุรกีเรียกว่า nane nane ใบสะระแหน่เหมือนกันนะคะทุกคน แต่ว่าเขาจะแบบกลิ่นไม่แรงเท่าใบสะระแหน่นะใบมิ้นท์อ่ะ แล้วก็เนื้อปลานะคะ เนื้อปลาฉ่ำๆก่อน เนื้อปลาฉ่ำๆหน่อย คือกล้วยอบไป1 ชั่วโมงเลยนะทุกคน กล้วยกลัวมันแบบมันไม่สุก อุ้ยสุก แต่ก็สุก ว้าว สุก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  ได้ได้ได้ ว้าว ร้อนๆเลย ร้อนๆเลย จับๆอีกละ จับๆมาละ ประมาณนี้ นะ แล้วก็น้ำจิ้ม ทุกคน น้ำจิ้มเนี่ยกล้วยบอกเลยว่าสูตรเด็ดเลย กล้วยชอบทำแบบนี้ คือมันเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดอเนกประสงค์ เอามากินกับอันนี้ แล้วก็ไปทำเป็นยำ ถ้าเอาไปทำเป็นยำกล้วยจะผสมซอสพริกลงไป สุดยอด แต่ว่าถ้ามากินกับเมี่ยงเนี่ย ก็คือผสมถั่วตัด โอ้สุดยอดเลย ใครอยากได้สูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดอเนกประสงค์ของกล้วย คอมเมนต์มา เดี๋ยวจะพาทำ มา คำแรก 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 น่าจะยัด อร่อยมาก เหมือนจะขึ้นสวรรค์เสียงออกปาก คำต่อไป ดูกล้วยกินแซ่บกว่าอาริฟกินตั้งเยอะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ใครอยู่ไทยไปซื้อมา เมี่ยงปลาเผาขายเยอะแยะแต่ที่นี่ต้องทำเอง เมี่ยงปลาอบเมี่ยงปลาอบ เมี่ยงปลาอบ อร่อยมากอร่อยไม่แพ้ที่ไทยค่ะทุกคนรับรองว่า หายคิดถึงบ้านเลยฮะ ทำไม่ง่ายทำไม่ง่าย อยู่ต่างประเทศก็ กินเมี่ยงปลาได้อร่อยเหมือนกัน อร่อยเหมือนกันจ้ะ เลิศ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 มันเลิศอะไรแบบนี้มันเลิศจัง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 เลิศโอ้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  Baby have voice ไหม เสียงแจ๊บๆอ่ะ have ไหม
Yes.
have still ไหม
Mm-hmm.
พยายามไม่ทำเสียงแจ๊บๆนะคะ บางทีก็เผลอถ้าแบบว่า อาหารที่มันมีน้ำน้ำมันจะมีเสียง พยายามไม่ทำ อ่ะ สุดยอดเลยทุกคนอุ้ยน้องตัวเป็นเฮ้ย โอ้ยมาดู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  นะคะดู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 ความแบบว่า มันขึ้นอยู่กับน้ำจิ้มนะมันจะแซ่บไม่แซ่บนะน้ำจิ้มมันแซ่บมากบอกเลยนะคะบอกเลยนะคะ คำต่อไปนะคะคำต่อไป
Why are you eating one time?
Because of yummy one time รีบถามทำไมต้อง eat ไม่ต้อง eating คำเดียว คำเดียวหมดเลย
Okay.
มันหนึ่งเอ้ามันแซ่บ baby มัน yummy นะ baby not one time not yummy นะ อุ้ยสุดยอดบอกเลยพี่น้อง ใครเห็นกล้วยกินนะต้องไปซื้อต้องน้ำลายไหลอย่างแน่นอนนะคะ มีความสุขพี่น้องเอ้ยมีความสุขมาก ได้กินอะไรที่มันแซ่บๆที่เราชอบมีความสุข มีหลายคนบอกว่าให้กล้วยทำแกงถั่วให้หน่อยให้ แบบให้กล้วยทำแกงถั่วให้ดูหน่อยอ๋อ คือทุกคนกล้วยยังทำไม่อร่อยเลย กล้วยยังทำไม่เป็นเลยทุกคนมันทำไม่แซ่บอ่ะทุกคนมันทำทีไรถั่วก็แตกอ่ะทุกคน คือกล้วยยังทำไม่โปรนะคะเดี๋ยวถ้ากล้วยทำโปรเมื่อไหร่เดี๋ยวมาทำให้ดูนะ อาหารโปรด number one ของอาริฟ ใส่เข้าไป คำเดียว คำนี้น่าจะเล็กอยู่อ่ะ
อาริฟกินปลาหมดแล้วครับ
โอ้ไหนจริงไหน ไหนกินปลา โอ้โห กินปลาหมดแล้วเหรอ โอ้โห กินหมดจริงๆด้วย แต่ก็ยังเหลือเศษนิดหน่อย แต่ถือว่าโอเคนะก็กินหมดแล้ว โอเค เก่งมากๆเลยครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักบ๊ายบายสวัสดีครับ
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ